เขาเอิ้นว่าอย่างก็ปลา ปลาดุกแดดเดียวพ่อแม่พี่น้องค่ะนี่ค่ะปลาดุกซุบหน่อไม้ดอง ผักกระแยงอืมอืมค่ะ อืม อืม สวัสดีค่ะสวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายค่ะเมื่อสุขหูสุขคนค่ะทั้งฝั่งไทยฝั่งลาวและต่างประเทศพ่อแม่พี่น้องค่ะวันนี้สาวNATTACHA_Rพากินพาพี่พาน้องมากินซุปหน่อไม้ดองพ่อแม่พี่น้องค่ะกินซุปหน่อไม้ดองกับ เขาเอิ้นว่าอย่างก็ปลา ปลาดุกแดดเดียวพ่อแม่พี่น้องค่ะนี่ค่ะปลาดุกแดดเดียวพ่อแม่พี่น้องค่ะ อุ้ย หน่อ ปลาดุกแดดเดียวพ่อแม่พี่น้อง มาค่ะมาอุ้ย เนื้อแบบว่า จังซีเลยค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะ อืม อืม คำใหญ่ๆไปเลยซุปหน่อไม้ดอง อืม กินกับผักให้เยอะ อืม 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 ไอ้อย่างก็โอ้ยลืมเลย ผักกระแยงอืมอืมค่ะ อืม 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 พรุ่งนี้ ไปฉีดโบท็อกซ์พ่อแม่ จองคิวไว้แล้วเรียบร้อย ผู้หญิงห้ามหยุดสวยพ่อน้อง <laughs> กินกับมะเขือม่วง ฉีดโบท็อกซ์ลดรอยเหี่ยวย่นบ้าง อันละค่ะ คลินิก เอ็ม เอส อืม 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 สมกำลังพอดีพ่อพี่น้องค่ะ อือฮึ อืม คือบอกว่า กินกับผักขะแยงเข้ากันคักพ่อพี่น้องค่ะ เข้ากันอย่างมาก อืม หอม คุยคำใหญ่ๆ อืม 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 ผักชีลาว อืมเผ็ด ขนาดใส่พริกน้อยๆอืม อืมแซ่บ เขาเอือบแบบว่า บ่ค่อยเค็มปานใดพี่น้องอย่าเค็มสองอันเค็มกินยากพี่น้อง อืม อืม เอือบกำลังพอดีพ่อพี่น้องค่ะ อืม อืม อืมค่ะ หาเบิ่งปลาที่โก บ่มีแบบนั้นน้อง ต้องไปตลาดใหญ่ ก็เลยบ่อยากขี่รถไปตลาดใหญ่เพราะมันน้องมันไกล ก็เลยเอาตลาดใกล้ๆบ้าน โอ้ย โอ้ยแซ่บแฮงเด้อ โดนเติบบ่ได้กิน ซุบหน่อไม้ดอง อืม อืมอิ่ม เอาอยู่ตัวหนึ่งเพื่อน อืมอิ่มหลาย อืม เอาค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะสาวNATTACHA_Rพากิน จะลาพ่อแม่พี่น้องไปแล้ว อืม โอ้อิ่มค่ะอิ่มแน่ ใส่เอาใส่เอาพ่อแม่พี่น้องค่ะโดนเติบแล้วไม่ได้กิน อืมพ่อแม่พี่น้อง เลยมาสุบ เอาค่ะพ่อแม่น้องสาวNATTACHA_Rพากินกับขอฝากพ่อแม่น้องฝากกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้สาวNATTACHA_Rพากินนำเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะแล้วก็ขอฝากอีกแฟนเพจหนึ่งแฟนเพจของแฟนเพจ Facebook ของสาวNATTACHA_Rพากินเข้ามากดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้นำเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะแล้วก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องสุขภาพร่างกายอนามัยแข็งแรงร่ำร่ำรวยๆถูกหวยลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งเมื่อสุขหูสุขคนนะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะสาวNATTACHA_Rพากินลาไปแล้วขอบคุณค่ะ